กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้เราเดินทางมาห้องเมืองน้อยๆเนี่ยนะครับฝนตกตะคืนน้ำหนักขึ้นมาครับผมเดี๋ยวเราจะมาตกปลาน้อยกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับผมจะม่วนจะมันขนาดไหนครับสักครู่ครับ นั่นน่ะนั่นมั
ว้าย
นมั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 น นี่ครับพี่น้องครับปลาซิวงามๆครับผมมัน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 ปลาน้องห้องปลาปี้ถ้าจะให้ดีมาตึงปี้ตึงน้องเนอะ อ่าวางลงไปใหม่ โอ้ งาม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 นี่ครับพี่น้องครับ ปลาซิวปลาสลากน้อย สวยงามสวยงามลงมาให้หมดลงมาให้หมด เอาออกครับปลาสลากน้อยเนี่ยเอาออกเหมาะขนาด อะไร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 อ่ะเก็บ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 ปลาน้อยปลานิด เก็บให้หมด หมด ไง อ้าวก็ยังดีได้หกเจ็ดตัวอยู่ นั่นน่ะมีโดดมีโดดไว้กล้องกล้องกล้อง
โอ้โฮ ว้ายกระเด็นออกหมด
ว้าย อ่าลงมา อย่า อ่า เก็บ นั่นน่ะนั่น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 
โอ้โฮ
สวยงามตามท้องเรื่องจ้า ปลาสวยๆจ้า
รอบนี้มาเป็นหมู่
อ่า มีปลาอะไรไหมเนี่ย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  สวยงามจะสวยงาม ถึงป่าสลากถึงป่าซิว
ถ้าแสงงงเลยเอ่อ เดี๋ยวจะใส่ไซส์ล่ะ เดี๋ยวจะใส่ไซส์แต่งูจะหมอ โอ้ป้านไปละ
นู้
อ๋อ คนเนี้ยกันเนี่ยแปลงจะแปลงเฮ้ย ญาติกับ เนาะดู
นี่ปลาซิวเขากำหมดแย่ยุ่ยหันก็
โอ้ ปลาสะเด็ดน้อยนี่บ้า
ปลากัด
ปลาสะเด็ดน้อย
ปลากัดนะโอ้ยมันจะเสด็จ
เด็ดสวย
สะเด็ดนะ
เฮ้ยเชี่ยกับปลากัด
เอ้ยไหนพอละ
ปลากัดเมือง
นี่ ไหนพอละ ขอดูอีกกำวะ
ปลากัดเมือง
มันเหมือนปลาสะโตกบันจะปลากัดนะนี่นะ
เออเนี่ยปลากัดเมืองเขาก็ปลากัดหิน
โอ้ใจละนี่พอเนี่ย
นั่นแหละนั่นนั่นแน
โอ่
ดูดูเชียเชีย
้
ยุ่ยพอนี้ถึงปลาสลากถึงปลาซิวนี่
ใจยา โอ้นั่นมันไหลออกนักเลย ฮะ ไหน
หืม
ได้บอก เท่าอ่ะ
ร้อยแม่มาได้กับเพี้ยวเพี้ยวไง
ของตั้งแบบนี้เนี่ย มันไหลล่ามาก่อนคนนั่น ก็จะเป็นที่เขาเนี่ย
นั่นแหละนั่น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 แน่ดูเป็นมูเป็นมูเลย
โอ้โห มันจนฟุบฟุบฟาบฟาบเลย
แต่ลายพูดไม่ผม
สวยงามไหมจ๊ะปลาซิวล้วนๆอ่ะเก็บเก็บ
ผมก็ภาพผมพูดผมแปลงห้องอยู่ไหน ลายอะไรนะ ไอ้คลิปดีกันนะแต่ดูนะไหนขึ้นเนี่ยไอ้เจ๊จะห้องมันนะครับ
ว้าย
ครับผม
ดูครับพี่น้องครับป่ากัดนักขนาดครับผมถึงป่ากัดจีนป่ากัดหินปลาซิวเก็บจริงไหมเอาก่อน
ครับผมครับครับครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ วันนี้ได้คลิปดีได้
โอ้รอบปลากัด
ฮะ
เป็นมูไอ้เป็นมูดอ
จำเป็นได้
ดอ
จำเป็นอันนี้ค่ะ เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน โทษโทษโทษเนี่ย
ยุย
อืมน่ายุ่ยเหรอ
ไอ้ยุยไอ้ยุย
ก็ใครเป็นคนบอกโมงหญิง ใครเป็นคนบอกโมงจริง
โมงนี่ห้ามือไข่มาอยู่เดี๋ยวโมงนี่จองสุดปีอะ
เออ เออนากากูว่าแล้ว
<laughs>
กูว่าแล้ว
ทำหนังสือสัญญาสุดปีเนยยุ้ย
อืม แม่ได้ปลาบัว
ของ
โอ้
ว้า
เฮาพอนี้
นี่ก็โดนสิวะโอ้ปนว่าปลาบัวแล้ว
พอของเฮานี่พอของเฮานี่ไม่พออย่างของเปิ้ล
โอ้ปลาบูครับวะโอ้โห
ตั้งปุ่นก็เข้าจะหลายตัว
โอ้ปลาบูปลาสลากโอ้นี่บอไผ่มูนี่นี่ นี่โมงเนี่ยแฝจองไว้ฮื้อนี่โมงนี่ที่บอกว่านั่นจะดึมหืมอื้ออืม เอาอย่านายยกนี่มันว่าละ ได้วางสายละ โอ้โหพอละไหน
สิบนาทีนะพี่
เดี๋ยวสิบนาที หันก่อนน่ะ
โอ้โห โอ้ยขำขำขำ
ถ้ามันตัวเล็กก็เอาทิ้งหน่อย ปล่อยก่อนบ่
แม่
เดี๋ยววันหลังก่อน ตางเข้าผมได้ก่อน
ดา
ว้าย
ดาประหยัดพอนี้ประหยัดพอนี้ เข้ากำบอกอี้บอกอี้นะเจ้า
เอออันนี้เธอข้านอู้ตัวแล้ว อืม ไอ้โทรหามันแต่เจ้าแล้วอะมัน หมาไอ้ก็โทรหาคิงกันลำบากอืม
สี่โมงมาแรงบ่นะปียานมันจะได้มานะ เลิกงานจากเทศบาลเสร็จแล้ว โอ้ยโดนไปเหี้ย ดอ
นี่กะนี่กระโดดกะ
ดอ เฮ้ยนี่ขนาดออกไปจันเจอน้อยๆนะผมโดนเอาไว้กี้นะ
ก็ปลิมน้อยเฮ้ย ไหนบักปลิม
ปลาหลิมน้อยก็ได้
อืมปลิมน้อย
ปลาหลิมน้อยเดี๋ยวเอาไปปล่อยในบ่อหน้าเนาะ
เออมันตายก่อนนะกะ
เออมันอยู่ในคลองมันจะเป็นหยัง จมน้ำอยู่เหรอ
แต่ว่าป่าในวันนะเนี่ยสองสามตัว ไอ้จะลงไปเตะกระเตะได้ไอ้ก็เลย เปิดตั้งให้กับเพื่อมันนั้นโดดอีกอ่ะ
เออ
เออ
หมีก็หมีก็หมีก็
โอ้โห
เนี่ยยุ้ยเหยไอ้ยุ้ย
โอ้ปลาลิมน้อยเฮ้ย
ปลาหลิมน้อยเข้ากับตัวสองตัวเหรอ
ปลาลิมน้อยสองสามเออสองตัวเฮ้ย โอ้ปลาลิมน้อย ให้ปลาลิมบอป่าไอ้นะเฮ้ย ใหญ่ก็เปิดนะเฮ้ย
เฮ้ย มันอยู่นอกบ่อแล้วถือว่าเป็นของผมหมดอะ
<laughs> กดว่าใส่เนี่ยใส่ปลาซิวเออแหน่งปลาซิวอ่ะไอ้ใส่เนี่ย โอ้โหเนี่ยนายเนี่ยมันออกของไอ้ไอ้การมา
ปลาหลิมน้อย ไม่ขำขำ ก็ยังได้อยู่นะรอบนี้ถึงแม้มันจะไม่เยอะ
เก็บเล็กเก็บน้อยไว้ก่อน
เก็บได้เก็บน้อย กลางซีซอกมาลองพอกันก็ได้ นี่ไงพี่น้องเอ๋ย นี่คือลูกปลาพันปลา
ปลากัดนักเนาะวันนี้เนาะ
ปลากัดเจ้า เอาแอปเอาออกเหมาะแต่เนี่ย เนี่ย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  ถือว่าสวยงามนะจ๊ะ เนี่ย นั่นแน่นะครับพี่น้องครับ เขาเปลี่ยนขนาดจำครับเขาจะคัดไส้ป่าแล้วครับเขาจะเอาไส้งามๆอย่างอี้ครับเขาเอาตัวน้อยแล้วครับ นี่ ตอนนี้เราก็มาได้ใช้ เส้นสามนะครับ แน่ ลุ้นกันไปยาวๆจ้ะ มีไหม ว้ายทำไมตัวน้อยๆรอดหมดเหลือแต่ตัวแค่นี้เหลือไม่กี่ตัวเอง เหลืออยู่สามตัว อ่ะเก็บไปก่อนสามตัวก็เก็บไป ขนาดตามันจะใหญ่ขึ้นครับผมตัวน้อยก็จะรอดไปครับเราคัดไส้ป่าแล้วครับ นั่นเนี่ยนั่นแน่เหลือไม่กี่ตัวก็ยังดีกว่าไม่เหลือเลย เหลือสามตัวครับพี่น้องครับ เก็บลงไป นั่นนี่ มา
ปลาลิม ปลากัด
ปากกัดเจ้า ปากกัดปากกัดเอาแอปเอาออกก็ได้เนี่ยปากกัดเนี่ยมะ เก็บเก็บเก็บ บ้านเราห้องปากกัดคนไทยห้องปากกิมเนาะ
โอ
ว้ายได้สัตว์ประหลาด
้
มาเจ้าสัตว์ประหลาดลงมา จะไปไหนมานี่ สัตว์ประหลาดตัวเมียลงคลองไปเลย แหม ยอดรวมของเราทั้งหมดครับพี่น้องครับ ตืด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 ประมาณเกือบเกือบกิโลมานะครับมาถึงกิโลเก้านี่
ส่วนมากปลาซิวเนาะ
ครับปลาซิวปลาขาวป๊อกปลาสลากปลากัดปลากิม เยอะแยะหลายสายพันธุ์ครับผม จะไปว่ากันนะตัวน้อยตัวนิดมันเป็นวิถีแบบบ้านๆนะครับสว่าหากินแบบบ้านๆเฮาปลาน้อยเฮาก็กินตามน้อยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้แบบมีอย่างแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม